ส่งมอบกันรัวไปเลยค่ะกับรถ Mirage รุ่น Active ราคาสุดพิเศษอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับคันนี้เป็นคันที่สามของน้ำนะคะในราคาสุดพิเศษอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าบอกว่าหาไม่ได้อีกแล้วค่ะกับรถอีโคคาร์ราคาสุดพิเศษในยุคนี้ ซึ่งราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นี้เป็นราคา Mirage ในรุ่น Active ราคานี้ลูกค้าเลือกเป็นซื้อสดหรือเลือกเป็นดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ หรือลูกค้าอยากใช้เงินออกรถน้อยน้ำก็มีแคมเปญดาวเพียง สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะและลูกค้ายังสามารถเลือกผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ เดือนเพียงเดือนละ หกพัน นิดๆค่ะไม่พอเท่านั้นค่ะน้ำยังแถมเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งและอุปกรณ์ของแถมอีกมากมายค่ะ น้ำยังรับปรึกษาไฟแนนซ์ฟรีและส่งรถทั่วประเทศฟรีเช่นกันนะคะ สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก เก้า หก สอง สี่ สอง ติดต่อน้ำได้นะคะที่มิตซูเอเบิลปากเกร็ดค่ะ